สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ K FARM ระบบน้ำเพื่อการเกษตร ถูกครบจบที่เดียวค่ะ เราจะมาแนะนำสปริงเกอร์ที่ขายดีที่สุด ห้า อันดับของ K FARM ประจำเดือนกันยายนกันค่ะ สปริงเกอร์ตัวไหนจะเป็นผู้อยู่รอดในเดือนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย
무궁화 꽃이 피었습니다.
อันดับที่ ห้า หัวฉีดด้านเดียวปรับได้ รุ่นนี้ขวัญใจของเกษตรกรหลาย ๆ วงการค่ะ ติดตั้งง่าย ถ้าหมุนหัวสปริงเกอร์จนสุดเกลียวแล้ว ไม่ได้ในทิศทางที่ต้องการ ก็สามารถหมุนหัวเขียวด้านบนได้ค่ะ สะดวกมาก อันดับที่ สี่ สปริงเกอร์ใบบัวรุ่นนี้ตกอันดับมานิดหน่อย แต่ยังถือว่าแรงใช้ได้อยู่ ให้น้ำเป็นฝอยละเอียด หัวด้านบนสามารถปรับปริมาณการให้น้ำได้ ให้น้ำเต็มพื้นที่ และอ่อนโยนต่อพืชมากค่ะ อันดับที่ สาม สปริงเกอร์ใบแฟนซี มีให้เลือก สอง สี สีส้มกับสีแดง เอาไว้ใช้สำหรับแบ่งโซนการให้น้ำได้ค่ะ ราคารุ่นนี้ประหยัดมากๆ เพียงอันละ สาม บาท ปริมาณให้น้ำ ห้าร้อยถึงเก้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมง รัศมี สี่ถึงห้า เมตร ถือได้ว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะ อันดับที่ สอง หัวฉีดด้านเดียวสวมท่อสี่หุน บางคนเรียกสปริงเกอร์งูเห่า มาแรงนะคะตัวนี้ ประหยัดข้อต่อสบายกระเป๋าด้วย อันละ สอง บาทเท่านั้น รัศมี ห้าถึงหก เมตร ปริมาณน้ำ ยี่สิบถึงห้าร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงค่ะ มาถึงอันดับที่ หนึ่ง กันแล้วนะคะ หัวฉีดด้านเดียวเกลียวในสี่หุนปริมาณการให้น้ำ สามร้อยถึงหกร้อยแปดสิบ ลิตรต่อชั่วโมง รัศมีประมาณ สามถึงหก เมตร ขวัญใจในสวนทุเรียนค่ะ นิยมซื้อพร้อมวาล์วเพื่อปรับระยะการให้น้ำ เฉพาะหัวอย่างเดียวอันละ สอง บาท ถ้าพร้อมวาล์วอันละ แปด บาทเท่านั้นค่ะ ครบทั้ง ห้า อันดับแล้วนะคะ ใครสนใจตัวไหนหรือสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างได้เลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ เรื่องระบบน้ำจาก K FARM กันนะคะ และพบกันใหม่ K FARM ระบบน้ำเพื่อการเกษตร ถูกครบจบที่เดียวค่ะ